สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อกระแจะจันทร์ พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อกระแจะจันทร์นี้หาชมของจริงได้ยากมาก เมื่อเปรียบเทียบกับพระสมเด็จองค์อื่น ที่โชว์กันอยู่ในเวลานี้จะมีความแตกต่างกันมาก ถึงแม้ว่าพระสมเด็จองค์นั้นจะมีความหอม ก็ต้องพิจารณาว่าความหอมมาจากไหน เจ้าของวางใส่พานบูชาด้วยเครื่องหอม ซึ่งมีดอกไม้ แป้งร่ำ แป้งกระแจะจันทร์ และเครื่องหอมอื่นๆ ใช่ว่าพระสมเด็จองค์นั้นจะเป็นพระสมเด็จเนื้อกระแจะจันทร์ก็หาไม่ ความหอมก็จะจางหายไปในที่สุด พระสมเด็จผสมว่านกระแจะจันทร์องค์นี้ เดิมทีถูกเก็บอยู่ในปิดอยู่ในกล่อง ปิดไว้อย่างดี แต่เมื่อเปิดกล่องนำพระมาส่อง จะได้กลิ่นหอมเย็นๆมาเตะจมูก และเมื่อนำพระออกจากกล่อง มาไว้ข้างนอกได้ไม่นาน กลิ่นก็จางหายไป สีผิวและเนื้อพระคล้ายแผ่นไม้ การพัฒนาของเนื้อพระจะแตกต่างจากเนื้อปูนสุกปูนดิบทั่วไป และแตกต่างจากเนื้อพระอื่นๆด้วย พระสมเด็จวัดระฆังนั้นมีหลายเนื้อ จะพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ พูดถึงว่านกระแจะจันทร์ ซึ่งมีคุณสมบัติทางด้านเสน่ห์มหาเมตตา วาจามีเสน่ห์ การค้าการขาย ซึ่งสมัยก่อน แป้งกระแจะจันทร์มาทำเป็นแป้งเจิม คือแป้งที่ใช้เจิมหน้าผากเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานแต่งงาน และยังถือเป็นของมงคลที่สามารถนำมาเจิมบ้าน เจิมเสาเอกได้อีกด้วย พระพักตร์แบบผลมะตูม เป็นพระพักตร์ที่สวยงามและหาพบเจอได้น้อยมาก สังเกตที่พระเกศตรงสันนูน จะเอียงไปทางขวาขององค์พระ อันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยม ที่พระพักตร์จะเอียงขวาเล็กน้อย พื้นที่ตรงนี้จะมากกว่าตรงนี้ ดูแล้ว พระเกศจะเอียงขวาเล็กน้อย รูปนี้ก็เช่นกัน พระเกศจะเอียงขวาเล็กน้อย พื้นราบแบบเนื้อไม้ เศษเนื้อว่านสีขาวๆ ผิวพระ คล้ายแผ่นไม้หรือแผ่นไม้อัด ที่นำเศษไม้มาอัดด้วยเครื่องให้เป็นแผ่น แต่นี่เป็นเศษเนื้อว่าน ตรงนี้เป็นโลหะธาตุศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระ ฐานชั้นล่างขององค์พระ ตรงกลาง ยุบตัวเล็กน้อย เนื้อพระเหมือนเนื้อไม้ ซุ้มระฆังหรือซุ้มข้าวแก้ว มีความเหี่ยวย่นและฉ่ำด้วย ขาวๆตรงนี้เป็นเศษเนื้อว่าน ตรงนี้เป็นเศษเนื้อว่านทั้งหมด เห็นเส้นพระกันติดลางๆ เส้นสังกติมีความนูนเล็กน้อย เนื้อพระแบบเนื้อไม้ พระสอดูกลมกลึงได้สัดส่วน โลหะธาตุศักดิ์สิทธิ์ ไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวา เพราะมีเส้นสังกติ ด้านข้างองค์พระแบบพระสมเด็จมาตรฐานทั่วๆไป